เฉลยแบบฝึกหัด สี่จุดสาม ข้อที่ หนึ่ง นะคะ เด็กคนหนึ่งออกแรง หนึ่งร้อย นิวตัน ลากกล่องให้เคลื่อนที่ตามเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอในแนวระดับ โดยแนวของแรงดึงทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับ จงหาแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อกล่องนะคะ ทีนี้เราก็มาวาดรูปก่อนเพื่อหาองค์ประกอบของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ เด็กชายคนหนึ่งนะคะ ออกแรง หนึ่งร้อย นิวตัน โดยแรง หนึ่งร้อย นิวตันแรงนี้จะทำมุมกับแนวระดับ สามสิบ องศา และสิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือ แรงเสียดทาน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา แรงเสียดทานของเราก็จะอยู่ตรงตรงข้าม ซึ่งจะอยู่บริเวณพื้นผิวของวัตถุ กับบริเวณพื้นกับวัตถุนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแรงเสียดทาน แรงเสียดทานของเราจะแทนด้วย F เล็ก ซึ่งแรงของเราจะแทนด้วยตัว F ตัวใหญ่ ถัดไป นอกจากวัตถุมีแรงเสียดทานแล้ว มีแรงดึงแล้ว ก็ยังมีแรง เอ็ม จี แล้วก็แรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุ นี่คือองค์ประกอบของแรงนะคะ มีอะไรบ้างที่กระทำต่อวัตถุ และเหมือนที่สอนนะคะ แรงที่ไม่ได้อยู่ในแนวการเคลื่อนที่ในกรณีนี้ก็คือ F หนึ่งร้อย นิวตัน ดังนั้นเราก็ต้องแตกแรง หนึ่งร้อย นิวตัน ให้อยู่ในแนวแกน x แนวระดับแล้วก็แนวดิ่ง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย cos สามสิบ องศา และตรงแนวดิ่งก็จะเป็น หนึ่งร้อย ไซน์ สามสิบ องศา ทีนี้โจทย์ข้อนี้เขาให้หาแค่แรงเสียดทาน แรงเสียดทานอยู่ในแนวแกน x แปลว่าในข้อนี้เราจะพิจารณาในแนวแกน x นะคะ ก็คือ ซิกมา F x เท่ากับ ศูนย์ ผลรวมของแรงในแนวระดับเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งแรงในแนวระดับได้แก่ F เล็ก หรือว่าแรงเสียดทานกับ หนึ่งร้อย cos สามสิบ องศา ส่วนอีกสามแรงที่ไม่ได้เขียนไม่ได้พูดถึงก็คือมันอยู่ในแนวดิ่งนะคะ แต่กรณีนี้เราจะพิจารณาในแนวระดับอย่างเดียวเพราะว่าโจทย์ให้หาแรงเสียดทานและแรงเสียดทานอยู่ในแนวระดับหรือแนวแกน x นั่นเอง ทีนี้เราเป็นผลรวม การรวมกัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย cos สามสิบ บวกด้วย ลบ F ทำไมเขียนลบ F เพราะว่า F เล็กมีทิศตรงข้ามกับ หนึ่งร้อย cos สามสิบ นั่นเอง ทีนี้เราต้องการหาค่า F เล็กนะคะ หรือว่าแรงเสียดทาน ก็ย้ายข้างไป เราก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย cos สามสิบ องศา เท่ากับ F จากลบกลายเป็นบวก หรือเรียกอย่างว่าการบวก F ตลอดสมการนั่นเองนะคะ เราก็มาแปลงค่า หนึ่งร้อย cos สามสิบ ก็คือ รูทสาม ส่วนสอง เท่ากับ F สอง หนึ่ง สอง สองหารหนึ่งร้อยได้ได้ ห้าสิบ นะคะ ดังนั้น F เล็กจึงเท่ากับ ห้าสิบ รูทสาม นิวตัน ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยว่า แรงเสียดทาน เท่ากับ ห้าสิบ รูทสาม นิวตัน นะคะ หรือใครอยากจะแปลงค่ารูทสาม สามารถแปลงได้เหมือนกันก็เป็น ห้าสิบ คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง คูณออกมาก็จะเป็นค่าแรงเสียดทานโดยไม่ติด square root นะคะ นี่ก็คือเฉลยแบบฝึกหัด สี่จุดสาม ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ